สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bossmobi CH นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเครื่องผสมมือนะครับ หรือเครื่องปั่นมือไฟฟ้านะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ราคาร้อยเดียวนะครับร้อยร้อยสามสิบแหละ จริงแล้วประมาณร้อยสามสิบบวกลบนะครับผม ก็จะมาทดสอบให้เพื่อนดูนะครับว่ามันปั่นได้ดีขนาดไหนนะครับ เครื่องราคาแค่นี้ครับผม นี่ ถอดหัวหัวปั่น หัวปั่นออกมาได้นะครับ ไว้ล้างนะครับ ชุบ นี่ครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เอาไว้ผสมส่วนผสมนะครับ เพื่อนๆที่ชอบทำขนม จะพามารีวิวครับแล้วก็ข้อแถมหัวแบบนี้มาด้วย ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการทำขนมนะ แต่ว่าผมจะลองซื้อมาเล่นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ทำขนมประจำอยู่แล้วก็โอเคเลยนะครับผม ราคาร้อยกว่าบาท ในกล่องก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับกล่อง ก็มีแค่นี้ครับตัวนี้ แล้วก็ขามันนะครับขาปั่นนะครับไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูนะครับว่ามันเข้าท่าขนาดไหนนะตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาลองปั่นกันนะครับ นี่ครับสวิตช์มันอยู่ตรงนี้ เลือกได้หลายระดับนะเจ็ดระดับเดี๋ยวลองมาลองดูเลยครับโอ้ยกระเด็นนี้ผมต้องทำความสะอาดห้องใหม่ครับปั่นเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ขึ้นอยู่นะวิป ถ้าตีมือก็เป็นวันนะครับผมเมื่อยตายนะครับอันนี้ปรับได้เจ็ดระดับนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้นะครับผมรบกวนช่วยกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมวิปตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปหาทำพวกเค้กดูนะครับจะไปลองซ้อมมือนะครับว่ามันจะเป็นเค้กหรือเปล่าก็ไว้ติดตามกันนะครับผมไปละเพื่อนๆบ๊ายบาย